ดี๋ยวผมลองชิมนะครับ เผ็ดใช้ได้นะ ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom เช่นเคยนะครับก็คือวันนี้นะครับ ผมจะมาลองกินมาม่าเผ็ดคูณ2นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับคูณ2นะ ผมซื้อมาห่อนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 45 บาทนะครับ เป็นมาม่าเผ็ดคูณ2แบบแห้งนะครับ โอเค ก็ผมกินครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ งั้นผมขอ ไปลวกเส้นมาม่าก่อนนะครับ โอเค ก็ตัดไปตอนที่ผมลวกเสร็จกันเลยนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ลวกเส้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมก็ลวกเส้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะ ซองก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใคร อยากซื้อนะครับ ก็ลองไปหาดูในเว็บ ซื้อของครับเว็บ Shopee หรือ Lazada ก็ไปหาดูนะครับ นะครับ ก็ผมเอาโค้กมาไว้นะครับ เพื่อแก้เผ็ดนะ ผมก็จะทำการใส่นะครับ ผมก็จะ ใส่ ซอสนะครับ ซอสเผ็ดนะ ผมก็จะใส่เลยนะครับตรงนี้นะ ผมจะใส่หมดเลยนะ ผมอยากดูว่ามันเผ็ดแค่ไหนนะครับ น่าจะเผ็ดมากนะ ผมจะใส่หมดเลยนะครับ ซอสเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแดงๆส้มๆนะครับ ก็ ดูเอานะครับ น่าจะเผ็ดมากนะ ตัวนี้เป็นสาหร่ายนะครับ อันนี้เป็นสาหร่ายนะครับ ผมลืมเอาส้อมมานะ เดี๋ยวผมขอไปเอาส้อมแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาช้อนส้อมมาแล้วนะครับผมขอคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ผมก็ไม่เคยชิมนะครับ ผมจะลองชิมวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะ เป็นครั้งแรกสิ ก็ น่าจะเผ็ดน่าดูนะ ผมเอาแต่ ช้อนส้อมมา ผมไม่ได้เอาช้อนมาเลย ถ้าทุกคนอยากลองชิมนะครับ ก็ หาดูใน Shopee นะครับ หรือ Lazada นะครับ ก็ลองหาดูกันได้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็เป็นมาม่าเผ็ดคูณ2นะ ที่ผม จะลองชิมวันนี้นะครับ ถ้าใครเคยกินแล้ว รสชาติขนาดไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกผมด้วยนะครับ และบอก คนอื่นได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็คนเสร็จแล้วนะครับ ดูหน้าตา มาม่าตอนนี้สิ ดูน่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ สาหร่ายนะครับ สาหร่ายอันนี้นะ นะครับ ก็ผมจะลองชิมเลยนะครับ ว่ารสชาตินะครับ จะเป็นขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะกินได้นะ เพราะว่าผมก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมลองชิม กลิ่นนะครับ ก็ มีกลิ่นที่หอมนะครับ ก็อาจจะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมลองชิมนะครับ เผ็ดใช้ได้นะ โอ้ ถ้าใครไม่เคยชิมก็ลองหา ซื้อมาชิมได้นะครับ รสชาติก็ค่อนข้างเผ็ดนะ ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ผมแนะนำไม่ต้องไปหากินนะครับ ก็เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเผ็ดนะ แต่ว่าอร่อยมากนะครับ แต่ว่ามันก็เผ็ดนะ เผ็ดมากด้วย ก็คือมันเผ็ดร้อนนะครับ มันแบบว่าเผ็ดร้อนนะ เดี๋ยวผมขอกิน โค้กก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเผ็ดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่านะครับ เผ็ดไม่เท่ากับ พริกนะครับ พริกเผ็ดกว่าประมาณ อีกประมาณนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าก็เผ็ด มากอยู่นะ ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปซื้อกินนะ ถ้าใครชอบกินเผ็ดนะครับ น่าจะ พอดีนะ แต่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนพริกนะครับ มันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนนะครับ เผ็ดแสบเผ็ดร้อนนะ ผมขอคำโตๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อมากินนะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างเผ็ดนะ แต่ถ้าใครชอบกินเผ็ดนะครับ ก็ อยากลองชิมก็หาซื้อได้นะครับ ผมซื้อมาในราคา 45 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไป เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอ้น้ำตามาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ